Pickacard สิ่งดีๆที่คุณจะได้รับในเดือนกุมภานี้ กดใจกดตามกดแชร์ เป็นค่าครูและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดวงโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ ให้เลือกกองที่ใช่ที่สุดค่ะ กองที่หนึ่งมีพลังงานของราศีมีนกรกฎและราศีกันเป็นส่วนใหญ่ค่ะสำหรับกองนี้นะคะ สิ่งดีๆในเดือนนี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ใครที่มีปัญหากับคนรักนะคะ มีโอกาสปรับความเข้าใจกันค่ะ ส่วนคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ใช่ เป็นคนที่น่าสนใจค่ะ นอกจากนั้นก็เป็นในเรื่องของการที่คิดที่จะทำกิจการ หรือว่าลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเข้ามานะคะ จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจค่ะ กองที่สองมีพลังงานของราศีเมษสิงห์ธนูพิจิก เป็นส่วนใหญ่ค่ะสำหรับกองนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเดือนนี้ เป็นในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินนะคะ ใครที่ถูกโกงไป หรือใครนะคะที่มีคนยืมเงินคุณไป มีโอกาสที่จะได้คืน มีโอกาสที่จะมีช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มค่ะ นอกจากนั้นเป็นในเรื่องของครอบครัวค่ะ ใครที่มีปัญหากับคนในครอบครัวมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ กองสุดท้ายมีพลังงานของหลายราศีนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นราศีกัน ราศีตุล และราศีธนูเป็นส่วนใหญ่ค่ะสำหรับกองนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเดือนนี้ เป็นในเรื่องของการเงินและการได้รับความยุติธรรมค่ะ ใครที่มีคดีความมีโอกาสที่จะชนะคดีนะคะ ในส่วนของการเงินมีโอกาสที่จะมีโชคลาภค่ะ นอกจากนั้นเป็นในเรื่องของคนที่รอคอยบุตรนะคะ มีโอกาสที่จะมีบุตรตามที่หวังไว้ค่ะ